โอเค ทีนี้เสร็จสองเราชันเข่าขึ้นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็บิดขา ไปทางด้านข้างแบบนี้ นะครับ ใครที่แบบมันตึงมากให้ทีละข้างก่อนก็ได้แบบนี้นะครับ กอดเข้าตรงแล้วก็แอนหลัง ในลักษณะนี้นะ ค่อยๆดันพื้นแอนหลังขึ้น เคยมีอาการปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างแบบนี้ ตอนตื่นนอนตอนเช้าบ้างไหมครับ แต่พอสายๆหรือว่าพอลุกขึ้นจากเตียงเดินไปสักพัก สักชั่วโมงสองชั่วโมงอาการกลับดีขึ้น ปวดน้อยลง อาการพวกนี้เกิดจากปัญหาของกระดูกสันหลังส่วนล่างมันเสื่อมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้อาการปวดตอนที่ลุกออกจากเตียงให้อาการมันดีเร็วขึ้น แล้วก็ปวดตอนกลางวันให้มันน้อยลงไปอีกนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือตรงนี้ครับ ข้อต่อที่กระดูกสันหลังพวกนี้นะครับ มันจะมีข้อต่อเนี่ยมองเห็นไหมข้อต่อตรงนี้นะ คือถ้าเผื่อว่าข้อต่อเนี้ยเขาเกิดการเสื่อมแล้วน้ำไขข้อมันน้อยเนี่ย เวลาเรานอนอยู่ในท่านอนกลางคืนน่ะนะตื่นมาน้ำไขข้อมันน้อย การเคลื่อนไหวน้อย ข้อมันผุมันพังเนี่ย มันก็จะทำให้ข้อมันติดยึด พอติดยึดแล้วพอเราลุกขึ้นเดิน น้ำไขข้อเริ่มมาการขยับตัวเริ่มมามันก็ดีขึ้นครับ ดังนั้นมาดูวิธีการบริหารหลังส่วนล่างเพื่อที่จะทำให้อาการพวกนี้มันปวดลดลงแล้วก็หายเร็วขึ้นอ่ะมาดูกัน สมมุติว่าถ้าเราตื่นมาจากที่นอนในท่านี้เนาะ อย่างแรกที่เราจะปวดคือปวดหลังบริเวณนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะปวดช่วงนี้ก็ให้เริ่มจากท่ายืดกล้ามเนื้อก่อนเลย จากท่างอเข่าแบบนี้ง่ายๆเนาะ แล้วก็บิดตัวไปทางด้านข้างในลักษณะนี้นะครับ อ๋อผมลืมบอกเวลาเรายืดเราจะไม่ยืดค้างนานนะสำหรับตื่นตอนเช้า ปกติผมจะสอนยืด ยี่สิบ วินาทีใช่ไหม แต่ถ้าเรายืดแบบนี้เรายืดสักประมาณนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนแล้วก็สลับเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราจะไม่เน้นยืดให้กล้ามเนื้อมันคลายนะ เราจะเน้นเพื่อจะให้มันกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันทำงานในตอนเช้านะครับ สลับซ้ายขวาเลยนะครับ มันจะต่างกัน กับการยืดก่อนนอนนะ การยืดก่อนนอนเราจะเน้นยืดแบบว่าให้มันคลายไปเลย พอตกกลางคืนเราจะได้ไม่มีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับ ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ค้างไว้ห้าวินาทีพอแล้วสลับนะครับ แบบนี้ โอเค พอได้ไหมครับ ได้เนาะ ฟึบ โอเค ทีนี้เสร็จสองเราชันเข่าขึ้นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็บิดขา ไปทางด้านข้างแบบนี้ ถ้าใครที่แบบมันไม่มีแรงเราก็ วางเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีแรงหน่อยก็ไม่ต้องวางสุดก็ได้ครับ แตะนิดเดียวแล้วก็เปลี่ยนนะครับ บิดซ้ายขวากางแขนออกแบบนี้ ฟึบ พอได้ไหม โอเคไหม อย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วท่าที่สามนะครับ ให้ทำอย่างนี้ครับ กอดเข่าชิดอกเข้ามานะครับ ใครที่แบบมันตึงมากให้ทีละข้างก่อนก็ได้แบบนี้นะครับ กอดเข้า ช่วงเอวนะครับ แล้วก็สะโพก ห้าวิก็พอสามเซตนะครับสามรอบพอละ สอง แล้วก็ปึ๊บ แบบนี้ เปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้างแบบนี้ ฟึบ หนึ่งอ่าฟึบ แบบนี้สอง อ่าโอเคเท่านี้แล้วก็กอดคู่เลยครับกอดคู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ผ่อน แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า แบบนี้นะครับ เข้ามาอีกนิดนึงครับ โอเคพอได้ไหมแล้วสุดท้ายก็ ทำแบบนี้นะครับ ให้ ค่อยๆนอนราบลงแล้วก็แอนหลังในลักษณะนี้นะค่อยๆดันพื้นแอนหลังขึ้น ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวิเหมือนกันเนาะแล้วก็ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้สามเซตนะครับ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ แค่นั้นไม่ต้องทำนานนะครับทำแป๊บเดียว ค้างไว้ห้าวิพอแล้วก็ ขยับที่เอวแอนโก่งหลังแบบนี้ ช้าๆสิบครั้งพอแล้วไปแบบเร็วๆเลยเพราะว่า เราจะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อที่บริเวณหลังส่วนล่างแล้วก็ข้อต่อเขาทำงานแค่นี้เองพอละ ประมาณนี้นะครับไม่ต้องยืดนานเพราะว่าเวลาที่เรายืดนานเนี่ยกล้ามเนื้อรอบๆมันจะคลายพอคลายแล้วมันก็จะ มันจะแบบตอนกลางวันเราจะไม่ค่อยมีแรงหรือว่า ข้อต่อมันก็จะเบาขึ้นแหละแต่ว่าบางทีพอเราไปทำงานเนี่ยบางทีกล้ามเนื้อมันคลายมากไปมันไม่พร้อมทำงานเลยประมาณนี้เนาะโอเคฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะอยู่ในไลฟ์ที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับเพจนี้แหละแล้วก็ใน ไลน์ของเรานะแอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับส่วนใครที่เป็นกระดูกสันหลังเสื่อมรักษาไม่หายก็สอบถาม มารักษาได้ที่บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด จะมีเครื่องมือแล้วก็เทคนิคกายภาพบำบัดที่เราใช้นะครับใครสนใจสอบถามได้ครับส่วนใครอยากให้เราสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ทิ้งไว้ข้างล่างนะไม่รู้ว่ามีคนกดหนึ่งเยอะไหมลองเอาไปใช้ดูนะครับเทคนิคพวกนี้คือหลังตื่นนอนให้ทำเลยเราก็ไม่ต้องทำแบบยืดค้างนานเนาะเราไม่ต้อง stretching นานแต่ว่าถ้าเราจะยืดนานเน้นตอนเย็น ประมาณนี้ถ้าก่อนนอนให้ทำท่านี้ด้วยก็ได้นะแต่ว่าให้ยืดนานขึ้นประมาณนี้นะลองไปใช้ดูใช้แล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.